การบำรุงรักษาโน้ตบุ๊ก ขั้นตอนแรกนะครับ ตรวจเช็คอุปกรณ์ ไม่ว่าจะเป็น อะแดปเตอร์นะครับ ที่ชาร์จนะครับ ทำการประกอบหัวชาร์จนะครับผม นะครับ เราตรวจดูพอร์ตรอบๆนะครับ ว่าต้องเสียบตรงไหนนะครับ ก็จะมีรู นะครับ รูสายแลนนะครับ รูแจ็คนะครับ รูการ์ดนะครับ รู USB นะครับ ตัวล็อกนะครับ นี่นะครับ HDMI อะไรเนี่ยนะครับ รูชาร์จมันอยู่ตรงนี้นะครับผมจะเสียบสายตรงที่ชาร์จตรงนี้นะครับ ครับ แล้วก็อย่าลืมเสียบ นั้นนะครับ สายเมาส์นะครับ ถ้าเป็นเมาส์ wireless ก็เสียบ ตัว USB wireless นะครับ แล้วก็เสียบปลั๊กครับ ทำการเปิดเครื่องครับ นะครับ เลือกครับ นี่ครับ วิธีการดูแลรักษาโน้ตบุ๊กนะครับ แรกนะครับ ทำการปิดเครื่องก่อนนะครับ พอปิดเครื่องแล้วนะครับ ให้เรานำแปรงนะครับ แปรงสำหรับปัดนะครับ ปัดครับ หรือจะใช้ผ้าเช็ดเอาก็ได้นะครับ ในกรณีนี้ผมจะใช้ ผ้าชุบแอลกอฮอล์นิดหน่อยนะครับ อย่าใช้น้ำเช็ดบ่อยๆนะครับ มัน ชื้นแล้วมันอาจจะช็อตได้นะครับ ตามผ้า ตามไปด้วยผ้าครับ ครับอย่าลืมความสะอาดเมาส์ด้วยนะครับ บางครั้งเราใช้เมาส์แล้ว มันมีคราบสิ่งสกปรกเยอะนะครับ ก็เช็ดบ้างครับ นี่แหละครับ วิธีการดูแลรักษาโน้ตบุ๊กนะครับ ก็จบเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ